ผมได้ ตก4 ตันแล้วเนี่ย เดือนหนึ่งอะไม่ต้องหรอกของเราได้ผลพ่อค้ามาหาเราเอง ทำให้ดีกันแล้วกันผมผลิตให้พ่อค้าไม่ทำแต่นี้กำลังเรามีเท่านี้เราก็ทำเท่านี้ผมจะได้แพงกับ คนอื่น เพราะมันรสชาติผิดกัน
วันนี้ Kaset Ruay จะพาไปชมสวนพุทราที่จังหวัดสุพรรณบุรี พุทราที่นี่ลูกใหญ่ ลูกดก และยังทำพุทราส่งออกได้ด้วยนะ คุณลุงเขาจะมีเคล็ดลับอะไร เราไปชมกันเลย
สวัสดีครับผมชื่อนายมานพเจริญพันธ์ทำสวนอยู่ที่ตำบลไปนาอำเภอศรีประจันจังหวัดสุพรรณบุรีตอนนี้สวนพุทรามีพันธุ์พวงทองแล้วก็ที่เขาเรียกกันบอมเบย์หรือคน ทั่วไปเขาจะเรียกพุทราจีน ลูกใหญ่ๆอะตามที่ทำนาทำข้าวแล้วข้าวราคาไม่ดี ทำไม่ดีก็เลยดัดมาปลูกพุทราทำสวนมั่งอะไรมั่ง มันก็ดีเหมือนกันอันนี้ปีที่2ครับเพิ่งจะทำปีที่2พุทรามัน ผมดูที่เขาปลูกกันตรงสวนใหญ่ๆเนี่ยเขาปลูกกันต้อง4 ปี 5 ปีผมก็เลยมาปลูกลองปลูกพุทรามั่งเพราะว่ามันได้ผลระยะยาว เราเอาแค่พอกำลังเราประมาณ100 กว่าต้นครับเนี่ยผมเก็บลูกประมาณเดือนพฤษภานี่เก็บมาประมาณเดือนหนึ่ง นี่ผมลงจดด้วยนะ วันนี้ได้กิโลผมได้ ตก4 ตันแล้วเนี่ย เดือนหนึ่งครับถึงปัจจุบันเนี่ยได้ตกประมาณ4 ตัน แต่ราคาปีนี้มันไม่ค่อยดีเราดูผลไม้ทั่วไปมันก็ถูกแล้วทำไงได้ล่ะแน่ๆข้าวยังถูกข้าวโล6 บาทเอง ตอนแรกๆมันก็ดีแต่โดยทั่วไปพุทราน่ะ ตอนแรกๆมันจะไม่ดีมันจะไปดี ตอน3ตอน4ได้ผลเต็มที่เพราะเหมือนว่าต้นมันสมบูรณ์นะ ตอนแรกๆต้นมันเล็กครับต้องตัดตอทิ้งตัดตอแล้วก็มันจะแตกใหม่พอแตกใหม่มันจะแตกต้นเยอะ เราไว้แค่ประมาณ2 ต้น พอที่สมบูรณ์หน่อยนั่นแน่ๆนี่ผม ก็ตัดช่วงปีใหม่แล้วปีใหม่มกราแล้วที่ผมตัดตอนะแล้วทิ้งไปประมาณเป็นเดือนมันก็ไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องอะไรมันจะแตกเองโดยธรรมชาติ แล้วก็ตามที่พุทราเนี่ยตามท้องมันเนี่ยมันจะมีลูกเก็บยันถึงปีใหม่เลยเนี่ย4 วันเก็บครั้ง4 วันเก็บครั้งไม่เคยเลยก็ไปดูที่เขาทำแล้วก็ ลองดูมั่ง มันจะเราก็มองมันก็ทำไม่ยากเราก็ทำให้พอกำลังเราลุงถึงได้ทำ100 กว่าต้นพอแล้วที่เหลือลุงก็ทำนาปกติเพราะว่าพื้นที่ของลุงมันเป็นพื้นที่ต้องทำนาแต่นี้ข้าวมันราคาถูกเราก็ต้องดัดแปลง ไม่ต้องหรอกของเราได้ผลพ่อค้ามาหาเราเอง ทำให้ดีกันแล้วกันพ่อค้ามาเองพุทราของผมเนี่ยพ่อค้าเลยก็ผมผลิตให้พ่อค้าไม่ทันแต่นี้กำลังเรามีเท่านี้เราก็ทำเท่านี้ผมจะได้แพงกับ คนอื่น เพราะมันรสชาติผิดกันมันดกจะไม่มีอย่างพริกไทยเลย ต้องเว้นมั่งมันดกจัดดกจัดแล้วต้นมันเล็กมันก็ไม่ทันไงหาอาหารไม่ทันก็ ประมาณ10 วันถึง15 วันแล้วแต่จังหวะ ลุงว่างก็มาฉีดทำไมว่างใบนาก็ต้องเอาทางนามั่งเอานี่มั่งเราไม่ได้ทำอย่างเดียวพอมันต้นมันสมบูรณ์อะไรดีดอกมันเนี่ยคุณดูสิเนี่ยดอกให้พลึบมันเนี่ยอีกสักเดือนมาดูใหม่ดิดอกอย่างเงี้ยจะติดลูกทางนั้นนะเนี่ย นี่ยังหนักใจถ้าติดมากๆต้องขย่มให้ร่วงมั่งนี่ต้องเอาให้ร่วงมั่งไม่งั้นเข็ด งวดที่แล้วตอนแรกเป็นเม็ดพริกไทยแล้วดกจัดลุงก็ไม่รู้เราต้องดูลูกว่าลูก มันจะใหญ่สมควรเก็บได้ไหมที่ลูกเล็ก แล้วแต่ตลาดเขา บางช่วงเขาบอกไม่ต้องเอาพุทราเหลืองบางช่วงเขาเอาลูกเขียวๆเขาบอกถ้าไปขายต่างประเทศเขาต้องเอาเขียวๆหน่อยไม่งั้นไฟจะไปถึงคนกินนะมันจะเหลืองสุกหมด เขาจะสั่งเราเอง มีอยู่แล้วพุทรา เคยถามพ่อค้าที่ซื้อว่ามันมีหนอนสวนอื่นมีไหมอะไรไหม เขาก็บอกพุทราใครทำไมเป็นหนอนแสดงไม่อร่อยหนอนไม่ชอบกิน เมื่องี้เราก็ต้องหาวิธีกำจัดของเราเองแต่ผมว่า เป็นที่อากาศด้วยอยู่ของลุงนี่ผมปล่อยดูสิลุงถ่ายเทสะดวกยุกยาลุงก็ไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอกไอ้ที่ทำอึมครึมเป็นโรคง่าย มันไม่โป่งแล้วแต่อย่างนี้แล้วแต่สูตรใครสูตรมัน เนี่ยตัดเองไม่ไหวหรอกจ้างเขาก็ลองดูเราไปแอบดูสวนอื่นเขาก็ดูของเราที่เขาใส่ปุ๋ยเยอะๆยังสู้เราไม่ได้เลยแต่เราก็บอก ยังภูมิใจว่ากูมีของดีแล้ววะไม่บอก <laughs> เขายังมาแอบถามผมเลยสวนใหญ่สวนเป็นสิบๆไร่อะ ผมมีแค่100 กว่าต้นมาแอบดูโอ้โหตาแกไงดกยังวะมือใหม่แท้ๆใหม่ๆเอาไปส่งพ่อค้าใส่ถุงไปนะผมเอาบอกเอาอะไรมา ผมก็บอกพุทราเขาบอกเฮ้ยแกมะนาวมาไม่ใช่เลย เอาลูกมะนาวลูกใหญ่แต่ราคาก็เราก็จะได้เปรียบเขาแล้วแต่ตลาด บางทีบางช่วงตลาดมัน ตลาดดีราคาดีพอผลไม้ตอนนี้ก็รู้อยู่ ผลไม้ทั่วไปมันชุก มันดก มันก็ดีนะ ติดลูกได้เยอะๆมันก็เราก็ได้สตังค์ทีรสชาติไม่ต้องพูดถึงเปรียบเทียบได้เลยที่เราฉีดนี่กับที่เขาไม่ได้ฉีดน่ะไปลองได้เลย จนพ่อค้าบอกของแกกินอร่อยผิดกับบ้านนู้นวะ บ้านนู้นรสชาติอีกอย่างหนึ่ง แล้วหนอนก็มีมันมีแต่มันมีส่วนน้อย หนอนพุทราอดไม่ได้มีทุกสวนเนี่ยไม่ต้องว่าใครไม่มีมันต้องมีของสวนอื่นนะ พวกตรงๆแล้วบางทีเขาใช้ยาน็อก ลุงไม่เคยใช้หรอกเพราะว่าลุงก็จะกินเองไปฝากลูกฝากหลานฝากญาติอะไรเราก็ไม่เอาแล้วเราคุณทำเรารู้นี่ อย่าไปโกหกตัวเองไงว่าคนเก็บ จ้างเขาเก็บบางคนเขายังไม่กินเลย บางสวนนะ แต่ของลุงลุงบอกกินได้เลยลุงรู้นี่ลุง ยังไง
สนับสนุนโดย ชฎาเทพโกโก้ชฎาเทพโดโด สารสกัดเกรดพรีเมียมจากประเทศสเปน 2 ขวดครบ จบทุกการบำรุง สนใจโทร 0661495599 หรือ LINE @ชฎาเทพ
ให้น้ำมันเวลามันเราสังเกตถ้าใบมันจะเหี่ยวเราก็ ให้น้ำมันหน่อยแฉะมากก็ไม่ดี แฉะน้ำมากจัดใบมันจะร่วงหมดเลยมาดูได้เลยลุงโกหกที่ไหนลุงของจริง โทรทัศน์ยังเห็นภาพนี่เห็นของจริงเลยเนี่ยกินได้เลยเนี่ย
อร่อยด้วยสิ
<laughs> และรสชาติจะผิดกับทั่วไปลุงรับรองได้พุทราเหมือนกันกินแต่ไม่เหมือนกัน พอลุงใช้ไอ้นี่เนี่ยมัน รสชาติมันจะผิดกัน แล้วมีลูกก็มีลูกได้เร็วกว่าปกติ ฉีดยาได้ประมาณฉีดไอ้นี่แต่ที่ลุงฉีดนะเขาฉีดยังไงไม่รู้ถ้าลุงฉีดยาหนอนยาเพลี้ยลุงจะฉีดต่างหาก
ค่ะ
และฉีดไอ้ฮอร์โมนไอ้พวกนี้กระตุ้นพวกนี้ลุงฉีดต่างหาก
ค่ะ
เราขยันฉีดหน่อยแต่มันได้ผลดีกว่า เพราะยาบางตัวมันไปฆ่ากัน ลุงคิดว่างั้นเนี่ยเคยฟังพวกเซลล์ขายยาเขาก็บอกให้ผสมได้เลยไม่ต้องเสียแต่มันลุงไม่เอาแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยลุงจ้างเขาทำเองไม่ทันหรอกมันทำหลายอย่างจ้างเขามาแต่ง กิ่ง เนี่ยจ้าง มีคนอาชีพเขารับจ้างมารับจ้าง ชั่วโมงละ40 บาท จ้างเป็นชั่วโมงเราทำเองก็ทำไม่ทันมันหนามด้วยอะไรด้วยไง เราก็ต้องยอมรับ เอาเข้าไปแล้วแต่มันก็ ดูมันเกลี้ยงลุงว่าถ้าโคนต้นมันเกลี้ยงอะไรมันเกลี้ยงอ่ะ มันก็ทำให้ไม่ค่อยเป็นเชื้อโรค
อืมโรคแล้วมันก็โรคและแมลงมันก็
มันจะโล่งลมมันดินฟ้าถ้ามันอึมครึมนะมันเป็นโรคง่ายลุงว่างั้นนะ
ค่ะ
เห็นที่เขา เนี่ยรุ่นเดียวก็ลุงตัดทิ้งก็แล้วก็มี บอกเอาหนอนไม่อยู่
อ๋อ
ตัดทิ้งเลยจะมาดูของลุง พอไหวเว้ยของเรา เราสังเกตทั่วไปที่เขาฉีดยานะคุณไปดูยาดูไอ้นั่นเขาใช้ยาแรงๆเลยยานั่นลุงยาธรรมดาสามัญประจำบ้านนี่เนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันก็ไม่เห็นมันเป็นยังไง ก็บอกมันเราใช้ยาแรงก็บอกว่าไม่เอากูสุขภาพก็ไม่เคยดีเอาอย่างเงี้ย
ใช่
แต่มันก็ได้ผล จนที่เขาใช้ยาแรงๆก็เลิกไปแล้วก็มีต้องตัดต้นเอาไม่อยู่ ของไปเห็นของเราเขาบอกแกดีเว้ยเราบอกนกมีส่วนนะมั้งดินฟ้าอากาศมันโล่งๆมันก็ ทำให้เป็น เชื้อโรคไงก็ลุงมือใหม่เขามืออาชีพลุงเพิ่งจะทำเขาทำก็มาเป็นไม่รู้กี่ปีแล้วเขาคงไม่เชื่อแต่เดี๋ยวบ้านปลายก็คงจะรู้เก็บตั้งแต่เดือนพฤษภาลุงจะจดไว้นะ ทุก4 วันเก็บครั้ง4 วันเก็บครั้งเนี่ยบางเนี่ย100 กว่าต้น รถมารับพ่อค้ามารับเองที่บ้านเลย แล้วเนี่ยเมื่อกี้เขาก็เอาลังมาลงไว้แล้ว ครั้งหนึ่งไม่แน่นอนละบาง เนี่ยประมาณ100 กว่าต้นลุงเก็บก็ครั้งหนึ่งบางทีก็ได้300 400 100 500ยังมี500 กว่าโล100 200ถั่วเฉลี่ยแล้วให้ได้ต้นละโลลุงก็พอใจแล้ว บางทีเขาไม่มีตลาดแต่ของเราตลาดเขายอมรับเขาบอกว่า แล้วก็ลุงยังแกล้งแย่ไอ้คนรถมาเลยที่มาบรรทุกไปบอกเฮ้ย ของกูมันลูกใหญ่กว่าราคามันจะให้เหมือนเหนือเขาหน่อยสิเขาก็บอกลุง ผมตีราคาเองไม่ได้นอกจากต้นขั้วเขามาไงเราก็ แล้วยังบอกว่าไอ้ที่เขาเป็นหนอนเป็นนั่นบางส่วนเขาเป็นหนอนก็มันยังบอกว่าพุทราก็หนอนอดไม่ได้หรอกแต่ของลุงไปสังเกตแอบดูที่เขา ทั่วไปกับของเราเราก็ยังภูมิใจของเรา หนอนมีมั่งแต่ว่ามีไม่เยอะไอ้ที่เขาทั่วไปมันเยอะ ไอ้บีไปหน่อยเจอหนอนคนก็ไม่อยากกินแล้ว และอีกอย่างรสชาติมันจะกรอบไม่กรอบเนี่ย พุทราถ้าเก็บไว้แล้ววันนี้กินว่าดูกรอบว่าดีนะ ลองให้มันข้ามคืนดิให้มันลืมต้นรสชาติจะเหนือกว่า พ่อค้าเราก็เอาไอ้ที่ลูกเสียคือลูกแดงลูกที่มันไม่สมบูรณ์แล้วก็ออก แล้วก็เอาลูก ใหญ่ๆลูกที่สมบูรณ์ไปให้พ่อค้าและลูกที่เสียนะเราก็ไม่ต้องทิ้ง เอามาต้ม ต้มน้ำแล้วไปตากแดดแล้วมันจะเหลืองสุกเสมอกัน ถ้าเราพุทราโดยธรรมชาติเราไปตากแดดนะมันจะเสียมันจะ ตอนนี้ถ้าเรามาต้มใส่น้ำเดือดเอาพุทราใส่เลย ใส่แล้วมาต้มมาตากในลูกที่มันออกเขียวมั่งออกแดงมันจะสุกพร้อมกันหมดพ่อค้านี่เขาก็รับ ที่เขาเอาพุทราสดแห้งเขาก็เอาแต่นี้ของลุงมันไม่ค่อยมีลูกเสียมันก็ไม่ได้พุทราแห้งสิ
ใช่มีแต่ลูกดี
ไอ้ที่เขาเสียเยอะๆที่เป็นหนอนต้องขายพุทราแห้งพุทราต้มทั้งนั้นเนี่ยตอนนี้ของลุงมันไม่มีเก็บทิ้งก็ได้สัก เนี่ยเที่ยวหนึ่งก็ได้สักแค่นี้ไม่ถึงก็เป๊ะไอ้นี่หรอก จะไปทำอย่างนั้นมันก็เสียเวลาลุงก็เลยให้คนงานเอาไปกินกันเสียมันเป็นส่วนน้อยแต่เสียมันต้องมีมั่งพุทรา มันสมบูรณ์นะ เรามีดอกเนี่ยเราไม่ต้องฉีดดอก มีดอกแล้วเราฉีดที่ต้นมันฉีดที่ลูกที่ต้นนะลูกมันจะใหญ่ลูกกรอบ ถ้าตอนเล็กๆเราก็ฉีดทั่วต้นเลยยอดมันจะยืดใหญ่นะ ก็ เราก็ไม่รู้จะใหญ่แต่เราไปเปรียบเทียบเวลาไปส่งพ่อค้าเขาก็มีพุทรานี้เหมือนกัน ของเราก็เหมือนกันของเขาเหมือนกัน แต่นี้ก็เห็นไกลๆเขายังบอกหาว่าลุงปลูกมะนาวเอามะนาวไปให้เขา รสชาติดีกว่ารับประกันได้เลย ลูกต่อลูกเนี่ยแตกต่างพวงทองน่ะมันดูแลรักษาง่าย พุทราบอมเบไอเนี่ยพุทราจีนพุทราบอมดูแลรักษายากแต่มันคนละที พุทราจีนเนี่ยส่วนมากเขาปลูกไม่ค่อยดกของลูกมันดกดกแล้วก็เวลาเก็บลูกมันต้องถนอมหน่อยผิวมันบาง เก็บถ้าแก่จัดก็ไม่ได้มันจะแดงเนี่ย มันจะแดงเป็นจ้ำๆอย่างเงี้ยเวลานั่นอ่ะคือมันสุกจัดมันจะต้องเก็บออกเขียวนิดนึงแล้วพอพุทราเนี่ยไม่ฝาดมันจะกรอบคือมันแก่แล้วยังไม่ต้องเอาลูกเขียวปีที่เขียวพอเหลืองนวลๆแล้วก็เด็ดได้เลย มันจะกรอบ เพราะคนหนุ่มคนสาวมันชอบเขียวๆเงี้ยมากัดแอบกินไม่ได้นะพุทราเนี่ย พอกัดมันดังกล้วมรู้เลยเอาจริงไม่ใช่มันกรอบแต่ลุงชอบกินในที่เหลืองๆอ่อนเงี้ยลุงไม่มีฟันต้องกินอย่างนี้เนี่ย แต่มันจะหวานไอ้ที่เหลืองๆมันจะหวานกว่าจ้างเนี่ยลุงจ้างเขาเป็นเนี่ย ชั่วโมงหนึ่ง40 บาทจ้างเขาเก็บเป็นชั่วโมงมันดกแต่ ถั่วเฉลี่ยแล้วเก็บเป็นกิโลกับเป็นชั่วโมงเนี่ยถ้าพุทราเราดกๆนะ เราจ้างเขาเป็นชั่วโมงเราได้เปรียบมันได้ลูกพุทราเยอะ ถ้าไอ้พุทราที่ไม่ค่อยดกที่นั่นเขาจะจ้างเป็นกิโลไอ้นี่ลูกไร่ที่เราจ้างเก็บประจำเราจะรู้นี่ร่องนี้ใครเก็บร่องนี้ใครเก็บ แล้วก็บอกว่าเฮ้ยอย่าเก็บให้ลึกนักนะเก็บนั่นๆ บางคนว่าเก็บลึกหมายความว่าเก็บลึกไม่ใช่เก็บลึกคือลูกเขียวๆ ถ้าเก็บลึกนะเขาเรียกเขียวถ้าตองเขาเรียกสัตว์ลาว พอค้าจะมาสั่งเลยลุงลุงเก็บให้ลึกๆหน่อยเอาลูกเขียวๆไปต่างประเทศปล่อยไว้ถึงเดี๋ยวลูกมันเหลือง
เป็นยังไงกันบ้างคะ ได้ไปดูเคล็ดลับของคุณลุงแล้ว พอจะเป็นไอเดียไปปลูกที่สวนของตัวเองได้บ้าง ไม่มากก็น้อยนะคะ วันนี้ Kaset Ruay ต้องขอตัวลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ
เรื่องเกษตรต้องชดาเทพ
ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ